นั่นไงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
รอเสียงระเบิดอะรอเสียงระเบิดอะรอเสียงระเบิดอะ
เอา
โอ้ย
โอ้โห
สองรอบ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 
อ๋อมีสองรอบอ่ะ
เออเอาให้โอกาสมีมี
ไม่มียานะแต่ว่า
ไม่มีมีอันเดียว
เอาไม่มีเอาไม่มีก็เอาไม่มีก็ต้องวัดเลย
เอา bandage เอา bandage กับยาน้ำไปปั๊มไหม
มียาน้ำอย่างเดียว
เอา bandage ไปปั๊มไหม
โอ้โห
โอ้โหท่าใจยาโคตรเฟี้ยว กินน้ำกินท่ากันให้เรียบร้อย <laughs> ดีเรากินน้ำ <laughs> เอ้ยสองเปรียบแล้ว
สองขวด
กินน้ำเยอะเลยอ่ะ
รอฟังเสียงผมยิงนัดหนึ่ง
นี่
หนึ่ง <laughs> เอาเลย
เขายังเลือด
ยังปั๊มยาไม่เสร็จ
เปล่า
<laughs>
ใส่ลงลง
ต่อต่อให้ใช้ต่อให้ใช้ปืน
ไอ้จ้องจะเอาเปรียบอยู่เรื่อยไอ้สองเนี่ย
ต่อต่อให้ใช้ปืนกลเลยอ่ะหนึ่ง สองสาม ว้า
รอรอเออ
ชุบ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 
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
รู้จักรู้จัก burst mode ปะเนี่ย
อะไร
<laughs> เบิร์ดโหมด
ไม่เอานึกว่า เอ็ม สี่
burst mode macro มันเท่ากับ โอ พี
โอ้โหอันนี้มาโคเลยเหรอ
ใช่เหรอ
ใช้บางครั้งเนี่ย
ยิงผิดยิงผิด
อ๋อใช้ใช้เฉพาะไอ้สองโดยเฉพาะใช่ไหมเนี่ย
อ่า
สามแล้วเอามาเลยเอามาเลยให้มันหลดจบจบไปเลยไม่ต้องเอาขึ้นมาแล้ว
ทุบก่อนทุบก่อนอ่า แล้วจะอะไรฆ่าตัวตาย
เอาหมอก
จมน้ำ
เออใช่
อ้าว report report
เออ ตายแล้วเออหมด
report team kill เฉย
report
โอ้โห
สามวันอะไม่ได้เล่นนะฮะ report
อยากไปเรียบร้อยนะสอง
อ่าผมไม่ได้เป็นคนยิงตายผมไม่ผิด
ไม่ใช่อัดอัดอัดฝีมือกันด่วนของของสองไว้อะ
อะไร
อัดไว้เหมือน
เดี๋ยวพี่
ลูกซอง
กัน
ลูกลูกซองยังไงผมว่า
โพสในเพจเลย
ลูกซองยังไงผมก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วปกติผมเล่นลูกซอง
ไม่ใช่เมื่อกี้รอบสองเขาบอกว่าฟังเสียงลูกซองนัดแรกนะเราเริ่มนัดแรกมันจะยิงไงสองอะความคิดมันอะไม่รู้รู้ทัน <laughs> นัดแรกจะยิงเขาไงดิยิงไม่โดน
แล้ว
<laughs> รู้ทันรู้ทันความไร้กาจของเด็กคนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวน้องเขาแขวนน้องไม่ได้
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นอีก
จะตายไหมเนี่ย